ที่มาเป็น ปัญญาการศึกษาไทยว่าต้องสร้างให้คนพูดเป็นทำเป็นคิดเป็นน่ะกุศลแปลว่าฉลาดใช่ไหมคือทำให้ยังไงก็ได้ทำให้ตัวเองเกิดปัญญาเสมอทำให้ตัวเองฉลาดไว้เสมอนั้นหลวงพ่อเทียนเลยทำเรื่องนี้ว่าเจริญสติไปเลยเพื่อให้เกิดปัญญาเดี๋ยวคุณทำอะไรก็ได้ไม่ต้องเจริญสติทำอะไรก็ได้ทำให้เกิดปัญญาที่เป็นสัมมาทิฏฐินะแต่ไม่ใช่เป็นปัญญามิจฉาทิฏฐิทุกวันนี้เราเดือดร้อนเพราะเป็นปัญญาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเอาปัญญานั้นมาใช้เพื่อเอาเปรียบผู้อื่นเอารัดเอาเปรียบผู้อื่นแล้วก็สร้างความดีให้ตัวเองแต่ว่าเอาความชั่วให้คนอื่นแล้วก็เอารัดเอาเปรียบต่างๆนี่เป็นปัญญาเหมือนกันแต่เป็นปัญญามิจฉาทิฏฐิทำให้คนเองเสียประโยชน์ทำให้คนอื่นเสียประโยชน์แต่ถ้าเป็นปัญญาสัมมาทิฏฐิทำให้คนอื่นได้ประโยชน์และทำให้ตนเองได้ประโยชน์ตรงนี้จะเป็นกุศลสูปสัมปทาปัญญาแบบนั้นนะคำพูดถ้าพูดไม่เป็นนะคำพูดถูกกลายเป็นพูดผิดนะการกระทำบางอย่างที่ทำให้เป็นเราทำไม่เป็นของเสียหายและคิดไม่เป็นก็ทำให้เกิดเข้าใจผิดนะเพราะฉะนั้นตรงนี้คือเรามาสร้างตัวกุศลแต่เราใช้ปัญญาโดยตรงเนี่ยมันคาบเกี่ยวที่มันส่วนใหญ่พูดถึงปัญญามันมักจะเน้นไปทางอกุศลได้เป็นมิจฉาทิฏฐิเช่นปัญญาศรีธนชัยอย่างเงี้ยเนาะลักษณะอย่างเงี้ยดังนั้นจึงที่เรามาปฏิบัตินี้เพื่อให้เกิดปัญญาเท่านั้นจะดูหนังฟังเพลงก็ได้แต่ว่าขอให้เกิดปัญญาแต่ดูหนัง ฟังเพลงส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเหตุที่ให้เกิดอะไรเกิดปัญญาหรือเกิดปัญหาเกิดปัญหามันเกิดปัญหาเพราะนั้นแต่ถ้าเป็นตัวปัญญาสัมมาทิฏฐิจะแปลงปัญหาให้เป็นอะไรเสมอเป็นปัญญาได้เสมอนะเพราะฉะนั้นการเจริญสติที่เรายกนี้เพื่ออะไรณวันนี้เราไม่สามารถจะตอบได้ว่าเพื่อให้เกิดปัญญาเพราะปัญญาเป็นเหตุหรือเป็นผลปัญญาเป็นผลเป็นเหตุของปัญญาคืออะไรก่อนที่จะถึงตัว เหตุของปัญญาคือเหมือนเราจุดเทียนขึ้นเล่มหนึ่งแสงสว่างทำให้ตามองเห็นใช่ไหมเพราะนั้นตัวปัญญาคือดวงตาแต่ดวงตาที่ไม่มีแสงสว่างเนี่ยมีประโยชน์ไหมมองไม่เห็นนะเพราะนั้นเราต้องสร้างแสงสว่างขึ้นมาเพราะทุกคนมีดวงตาอยู่แล้วใช่ไหมสร้างแสงสว่างแสงสว่างคือความรู้สึกตัวแต่ถ้าแสงสว่างที่มันไม่นิ่งเนี่ยมันจะทำให้มองเห็นถนัดไหมเช่นเวลาเราจุดเทียนไขแล้วก็มีลมพัดไปพัดมาหรือมีไฟมันกระพริบตลอดเวลานะมันสายมันกระพริบตลอดก็ไม่นิ่งเพราะฉะนั้นตัวนิ่งของแสงเป็นสมาธิตัวแสงสว่างคือตัวสติและสัมปชัญญะตัวปัญญาคือสิ่งที่เราพูดเป็นทำเป็นคิดเป็นเพราะฉะนั้นปัญญาจึงเป็นผลแต่เหตุก็คือสัมปชัญญะและสมาธิสัมปชัญญะก็ให้เกิดสัมมาสมาธิสัมมาสมาธิก็ให้เกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิเพราะฉะนั้นเรามาฝึกตัวสติสัมปชัญญะสัมมาสตินะที่มาฝึกสัมมาสติที่เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนเป็นสัมมาสติอันไหนเป็นมิจฉาสติถ้าเป็นมิจฉาสติก็จะออกมาเป็นมิจฉาปัญญาเหมือนกันเป็นปัญญาเห็นแก่ตัวแต่เป็นสัมมาทิฏฐิก็จะออกมาเป็นสัมมาปัญญาทีนี้เราฝึกเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นสัมมาสติหรือเป็นมิจฉาสติเพราะฉะนั้นมีข้อจำกัดอยู่สี่ความหมายที่ปัญญานั้นจะเป็นสัมมาสติได้หนึ่งจิตที่ตระหนักรู้ตระหนักรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับกายเท่านั้นอย่างที่พูดไปตอนเช้าตาเห็นหูได้ยินเท่าไหร่เท่านั้นไม่คิดเกินเลยกว่านั้นจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสกายสัมผัสจิตรู้ก็ให้รับรู้เท่าที่มันมีอยู่เรียกว่ากายสัตว์ว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาว่ากายนี้เป็นที่ตั้งของสุขหรือเป็นที่ตั้งของทุกข์เป็นที่ตั้งของทุกขเวทนาให้เห็นอย่างนี้นะถ้าเป็นที่ตั้งของสุขเนี่ยเราก็จะแสวงหาสุขตลอดเวลาก็ไม่ใช่สติปัฏฐานละแต่แสวงหาทุกข์ตลอดเวลาก็ไม่ใช่สติปัฏฐานแต่แสวงหาวิธีการบรรเทาทุกข์บำบัดทุกข์ทุกข์ในร่างกายมีแต่บรรเทาและบำบัดเท่านั้นนะแต่ไม่สามารถจะตัดได้โดยเด็ดขาดได้เพราะมันเป็นทุกข์โดยธรรมชาติเพราะนั้นแสวงหาวิธีการบำบัดและบรรเทาทุกข์เห็นอย่างนี้ถูกนะอันที่สองเวทนามีสามคือสบายไม่สบายและก็ไม่แน่ไม่ใส่ใจก็ได้ก็ให้รู้ทั้งสามอย่างเหมือนกันอ๋อนี่สบายก็รู้ว่าเดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นไม่สบายนะพอเปลี่ยนเป็นไม่สบายฉันก็ต้องเปลี่ยนนะไอ้การเปลี่ยนระหว่างสบายไปสู่ความสบายจุดเปลี่ยนตรงนี้ถ้าเราได้ตระหนักรู้ทุกครั้งตรงนั้นเป็นสัมมาสติสัมมาสติเกิดขึ้นตรงนั้นจุดเปลี่ยนนะแล้วอันที่สามคิดระหว่างความคิดกับไม่คิดระหว่างคิดกับไม่คิด ถ้าหากว่าในขณะนี้ถามว่าคุณกำลังคิดอะไรไม่ได้คิดอะไรแล้วคุณใจคุณรู้อะไรอยู่เห็นอะไรอยู่เข้าใจอยู่กำลังฟังแล้วเข้าใจจิตที่รู้และเข้าใจกับจิตที่คิดเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันหรือคนละเรื่อง จิตที่กำลังรู้อะไรอยู่ตามความเป็นจริงตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นตัววิจัยเป็นตัวรู้นะเป็นตัวรู้เป็นตัว knowing นะไม่ใช่เป็นตัว thinking นี่ถ้าหากว่าเรารู้เอาขณะนี้มันมีความคิดบางทีนั่งฟังอยู่จิตมันลอยไปข้างหน้าเอ๊ะวันนี้ได้ข่าวว่าท่านจะยึดโทรศัพท์ก็ฉันมีนัดกับหมอฉันจะทำไงจะออกรูปไหนนี่กำลังคิดอยู่นะกังวลนะหาวิธีไงไม่ส่งโทรศัพท์เพราะว่าต้องส่งโทรศัพท์ณที่ลงทะเบียนนะส่งเรียบร้อยอย่างเรียบร้อยแล้วนะคนไหนไม่ได้ส่งถ้าหลวงพ่อได้ยินเสียงหลวงพ่อก็จะยึดเลยนะทีนี้คุณต้องเสียค่าไถ่แล้ววันนี้ ของพระของโยมต้องเก็บหมดเพราะเราป้องกันการรบกวนของสื่อข้างนอกที่เรามาปฏิบัติเนี่ยมีมารติดตามเราอยู่เจ้ากรรมนายเวรติดตามเอาคืนอยู่เพราะนั้นเขาจะมากวนเราตลอดเวลาเพราะนั้นเราก็ตัดทางมารด้วยการตัดการสื่อสารออกไปก่อนเรานั่งปฏิบัติอยู่ดีๆเนี่ยนะโอ้ไม่ได้เนี่ยเจ้านายถามหามาด่วนเลยนะถ้าไม่มาแล้วเธอโดนออกงานแน่เลยงานนี้โอ้โหเดือดร้อนนะอยู่ไม่ได้เราต้องไปหรือบางทีวันได้สองวันอันนี้คุณพ่อเป็นลมเข้าโรงพยาบาลรีบมาไปละเจ้ากรรมนายเวรเขาตามหาแต่ถ้าหากว่าไม่คืนโทรศัพท์โดนแบบถ้าคืนโทรศัพท์เหตุการณ์แบบนี้ก็จะไม่เกิดเหมือนกันนะเพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ตามเอาตัวไปกลับคืนไปนะเพราะนั้นเอาเก็บโทรศัพท์ด้วยเหตุผลอันนี้นะเพื่อป้องกันการรบกวนของกระแสภายนอกเอาละเอ๊ะมันแฉลบออกจากนอกทางได้ไงเมื่อกี้ ว่าใน กายของเราที่มันคิดกับไม่คิดเนี่ยให้รู้ว่าไม่คิดมันไม่คิดตัวนี้เรารู้ว่ากำลังพูดอะไรกำลังเข้าใจว่าอย่างไรรู้ตัวรู้เนื้อรู้ตัวก็ระลึกถึงกายระลึกถึงเวทนาอยู่จิตก็รู้อยู่อะไรคิดหรือไม่คิดขณะนี้รู้อยู่และอารมณ์ขณะนี้แต่บอกตัวเองได้ว่าอารมณ์สบายหรือไม่สบายอารมณ์ดีหรือไม่ดีอารมณ์หงุดหงิดโมโหอึดอัดขัดเคืองหงุดหงิดรำคาญหรือเบื่อเซ็งหรือว่าสุขทุกข์สบายไม่สบายเราสามารถตรวจสอบเห็นชัดได้ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ลักษณะรู้ทั้ง4ประการนี้เรียกว่าสัมมาสติหนึ่งรู้กายว่าเป็นที่ตั้งของทุกข์และกำลังบำบัดทุกข์อยู่อย่างรู้เนื้อรู้ตัวสองเวทนานี้เป็นที่ตั้งของความรู้สึกชอบหรือไม่ชอบแล้วก็จัดการเอาความชอบนั้นให้ออกไปโดยรู้เนื้อรู้ตัวสามรู้ว่าจิตขณะคิดหรือไม่คิดคิดเรื่องอะไรและไม่คิดเรื่องอะไรกำลังรู้เรื่องอะไรหรือไม่รู้เรื่องอะไรเข้าไปตรวจสอบจิตปกติเป็นสัมมาสติอันที่สามและขณะนี้สามารถตรวจสอบอารมณ์ได้ว่าตัวเองรู้สึกโปร่งเบาสบายหรืออึดอัดขัดเคืองแล้วเห็นภาวะจิตผ่องใสหรือเศร้าหมองเศร้าหมองหรือผ่องใสหรือวุ่นวายหรือสงบเห็นอาการของจิตได้ชัดตรงนี้เป็นสัมมาสติประการที่สี่นี้มันก็จะประกอบด้วยองค์สี่อย่างนี้ส่วนจะสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ก็อยู่ของความชัดเจนของอาการทั้งสี่ประการดังกล่าวมากายเวทนาจิตและอารมณ์หรือธรรมารมณ์นะ อันนี้ก็คือในส่วนที่เราจะต้องนำไปใช้ดังนั้นการเคลื่อนไหวไม่ว่ายืนเดินนั่งตอนกลางวันนี้เอาแค่3อิริยาบถก่อนเนาะอิริยาบถที่4เอาไว้ใช้กลางคืนนะรวดเดียวเลยเจริญสติตลอด6ชั่วโมงตั้งแต่ที 3 ทุ่มถึงตี 3นี่นะ6ชั่วโมงเจริญสติให้เต็มที่เลยว่างั้นนอนให้หลับ แต่คุณนอนหลับไม่สนิทก็ดูว่าไม่มีสตินะนอนคิดไปคิดมาพลิกไปพลิกมาไม่นอนมันหลับไปสักทีเนี่ยสติยังเจริญไม่เป็นนะถ้าเจริญสติให้เป็นก็คือเวลานอนปั๊บคุณก็อย่าไปคิดเรื่องเหนือเรื่องใต้เรื่องซ้ายเรื่องขวาเรื่องดีเรื่องชั่วเรื่องถูกเรื่องผิดดูอาการลมหายใจเข้าออกยาวๆเล่นๆไปสักพักหนึ่งอีซีแล้วสงบมันก็หลับสบายไม่หลับก็เราได้ภาวนาทั้งคืนนะเจริญอานาปานสติเรามีแต่ได้กับได้ตามลมหายใจเข้าออกได้อานาปานสติด้วยแล้วก็ได้นอนหลับสบายด้วยแต่ถ้าคนไหนลืมก็นอนกระสับกระส่ายย้ายไปย้ายมามันก็จะทำให้เรานอนหลับไม่สนิทเดี๋ยวก็ฝันพรุ่งนี้ตื่นสายต่างหากนะกลางวันก็ง่วงมันจะเป็นอย่างนั้นอันนี้คือส่วนที่เราได้ศึกษาร่วมกันนะเพราะนั้นช่วงนี้เหลือเวลาอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงอยากจะให้เดินสัก15นาทีแล้วนั่งสร้างจังหวะ15นาทีตามที่สาธิตมาเมื่อกี้นะจะเอาไหนก่อนระหว่างนั่งกับเดินนั่งก่อนหรือเดินก่อนนั่งก่อนเนาะนั่งกรุณาหันหน้ากลับไปทางนู้นรับแสงสว่างเพื่อจะได้ไม่ง่วงง่ายเกินไปจะนั่งในท่าไหนก็ตามนะทั้งหมดมันเรื่องการต้นบ่ายจะเป็นการสาธิตวิธีการนั่งนะตอนนี้เรานั่งท่าไหนก่อนก็